โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ฮะ บรรยากาศกับธรรมชาติสวยๆงามๆฮะฟิโลทอง กับ นี่แหละ กวัก เงินนะ ก็ไม้มงคลเนี่ยฮะหรือว่า ต้นสแยกฮะสแยกลายสแยกด่าง สวยๆงามๆฮะ บรรยากาศยามเช้า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับยามเช้าเช้า อยู่ได้ทุกที่นะมีกาแฟและมีสีเขียว เนี่ย บรรยากาศสบายๆเลยฮะนะ อันนี้พามาชมไม้ของน้าเล็กที่ปลูกไว้นะก็เป็น ตระกูลพวก ฟิโลทองนะก็เป็นไม้ที่ถือว่า ปลูกง่ายดูแลง่าย นะ แล้วก็สวยงาม นะตระกูลฟิโลเดนดอนนะ เนี่ย ปลูกใส่กระถางเก่าๆนะ แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องปลูกที่เกาะของเขาก็เก่าๆนะ เห็นแล้วจะทึ่งว่าน้าเล็กใช้อะไรในการทำเครื่องปลูกเกาะของเขา นะสีชมพูสวยๆนะแล้วก็มี เหล็กหัวเตียง ของที่เขา ใช้ แล้วไม่ทิ้งนะแล้วก็เก็บมาใช้ประโยชน์ นี่แหละต้นไม้ของน้าเล็กก็ต้องทำใจว่าฮะว่าเครื่องปลูกเนี่ย อาจจะไม่สวยหรูเหมือนใครนะ อยู่กับ ขยะทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นถัง ถังแอร์หรือถังอะไรเนี่ยนะ ถังหม้อกรองอะไรไม่รู้ อ๋อนึกออกละ อันนี้เป็น ถังที่เขาใช้ ดักไขมัน โอเค เขาทิ้งแล้วก็เสร็จน้าเล็กฮะเอามาปลูกต้นไม้ซะ พอดีมันมีสองช่อง ช่องหนึ่งก็เลยใส่ ต้น เนี่ยกวักเงินนะนางกวักนะ กวักเงินกวักทองฮะ ก็ ปลูกมาก็สวยงามนะ อยู่ตรงไหนมันก็สวยนะ เนี่ยใบถ้าโดนแดดมันก็จะออกเป็นสีชมพูนะมีสีเข้มๆชมพูครับถ้าไม่โดนแดดก็จะออกเป็นสีค่อนข้างที่จะขาวนะ ถ้าเจอแดดหน่อยก็ เริ่มเห็นไหมฮะมีสีชมพูด่างๆสวยๆนะ เนี่ยเลี้ยงไม้ก็ต้องเข้าใจนะบอกบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเอาไปเลี้ยงแล้วมัน ไม่ออกสีชมพูเลย นี่แหละ ให้โดนแดด เข้มๆเนี่ยรับรองว่าได้สีชมพูสวย ส่วนตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เป็นฟิโลทอง โอ้สวยงามฮะนะ เนี่ย เพื่อยึด ให้มันนิ่งก็ใช้ เหล็กอะไรก็ไม่รู้ที่เขาทิ้งมานะ เนี่ย อันนี้น่าจะหัวเตียงใครหรือเปล่า ใช้ประโยชน์ได้ฮะเอามาเป็นที่เกาะที่ยึด ที่ยึดของ รากของฟิโลทองก็นี่แหละ ผ้าเช็ดตัวเก่าๆที่เลิกใช้แล้วนะ เอามาพันๆนะปกติก็คือพวกนี้กาบมะพร้าวอะไรก็ได้นะ ขอให้มันชื้นให้มัน สามารถที่จะ เกาะได้นะ นี่ฮะเกาะได้จริงๆฮะนะไม่ใช่ว่าน้าเล็กพูดเล่นนะเนี่ย เนี่ยเกาะแบบรัดแน่นเลย รากเขาสามารถที่ชอนชัยได้นะเจอ รดน้ำรดอะไรมันก็ชุ่มได้ ดีกว่าที่จะใช้ไม้ล้นๆ เนี่ย อีก ต้นหนึ่ง ก็มีที่ยึดเกาะสบายๆ ก็ใช้ ผ้าขนหนูเนี่ยแหละ อันเก่าๆ ผืนเดิมเนี่ยแหละฉีกแบ่งครึ่ง นะ ก็พันๆเป็น ให้มัน หนาๆหน่อยนี่ก็จะ โดนน้ำโดนอะไรมันก็จะชื้นนะมันก็จะกลายเป็นที่ยึดเกาะของ อ่ารากของฟิโลทองได้ นี่ นี่เห็นไหมยึดเกาะได้ตามโค้งตามเว้าเนี่ยสบาย บางส่วนก็ชอนชัยเข้าไปข้างในนะไปอยู่ข้างใน เราไม่ต้องกลัวรากข้างบนเขาใช้ยึดเหนี่ยวนะ ส่วนข้างล่างอาหารอยู่ข้างล่าง ต้องเข้าใจฮะนะ พวกนี้เขาสามารถเกาะต้นไม้ได้นะ อันนี้เราแค่ทำที่ยึดเกาะให้เขาเฉยๆไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไปซื้อ อ ท่อน ไม้ที่หุ้มมะพร้าวนะ ก็หลายสิบบาทเหมือนกันอันนี้เรา ทำจากสิ่งที่เหลือใช้ก็ มีประโยชน์เหมือนกันนะ นี่แหละถ้าเรารู้จักคิดรู้จัก มีไอเดียสร้างสรรค์หรือว่ามี ก็ว่าการ create เอาสิ่งที่มัน เหลือใช้เอามาใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ประหยัด นะ แถมได้ไม้ที่สวยงามด้วย ช่วยลดเรื่องของปริมาณขยะลดภาวะโลกร้อนนะ เป็นไงฮะ ผ้าขี้ริ้วก็สวยงามได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ